But very similar ambitions.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ครับ
Good show here, absolutely crucial.
และเราสุ่มได้เป ดี้นะทุกคน
We have in front of us this gloriously imposing arena.
ตามปกเลย ผมเพิ่งจะลงมานะทุกคน
Absolutely perfect for a game of this
ไอไป เอ้ยไม่ใช่เปดี้ดิพูดผิดวิตินยา
Action has already started.
<laughs> รอดแล้วกู ไอวิตินยาทุกคนการม่วงอะ
Bernardo.
ผมอยากได้มานานแล้วไอ้ร่างเนี่ยเพิ่งจะสุ่มได้นะทุกคน มันตันแค่99เองนะทุกคน ถ้าฟอร์มดีน่าจะดัน100นะ มันเป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากทุกคน ทำเกม
Should note about him, Jim?
เป็นตัวเน้นทำเกมอะจากแดนกลางอะ
That many players
นี่ไง
contribute equally in both
มีจำนวนทัดอยู่นะ
defense, but this
พี่ก็มีจำนวนทัดนะเว้ย
He's one of those guys
อุ้ยโอ้โหไม่พ้น
play the game at his own pace, and that sort
เป็นตัวที่แบบว่าผมแบบ
really infectious.
ตามห้ามานานทุกคนร่างเนี่ย
I'm thinking the same.
แล้วการม่วง booster ด้วย โอ้โห สวยๆเลย
No doubt.
แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ นี่เปิดมาเดิมตาแรกเลย
Shifted off it.
แล้ว สวย
Costa
วันที่วิจินยา โยนไป ออกปีก
Hakimi.
เจ้าหนูเอ็นดิก โอ้โหรอดดักไม่พ้น
The confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives
อยู่ได้อยู่
sooner, and just maybe
สายสังหารอื้อหืออย่าให้ได้บอลนะเอ็นดิกอะบอกเลย โคตรแรง
And here's Son Heung-min.
ทันไหมเนี่ย สวย เมสซี่กู
It's Messi.
วิจินยาอุ้ย เอ็นดิกนัวเชียมองผิด นี่ไงวิจินยากูอื้อหือไม่เข้า
Neither side yet able to find the net.
ก็ยิงไม่ได้แย่ทุกคน พอได้นะลูกยิงอะมันจะเน้นส่งบอลทำเกมจากแดนกลางมากกว่า
Oh, well played,
สับสนเอ็นดิกกับวิจินยาวะ
So what can they
ชื่อมันคล้ายๆกัน สวย one two one two
Here's Vitinha.
วิจินยา
Vitinha!
โอ้โหยิงเสาสอง
A finish right from
เชี่ยมันเข้าเฉยทุกคน
That is how you do it.
ยิงไกลโคตรดีทุกคน
To launch.
พอเล่นได้อยู่นะทุกคน
Very nice.
การมันสวยดีผมชอบ
So we have
ถึงมันจะไม่ได้โหดมากเถอะ
significant moment. It is
แล้วเอ็นดิกูซ่องเอง
That first goal is a welcome boost. They
อุ้ยอุ้ยเมสซี่กูแข่งเฉย
Now to do that would simply be inviting danger.
ปั้นตรงโค้งไกลไปหน่อย
He's done very well to get to that.
Vitinha really must be thinking what he
ตัวฟรีก็พอเล่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเติมเสมอไป แต่ถ้าเล่นตัวเติมได้ก็ดีนะ
Guy who's had such a positive impact.
แทงไปดิ
Having that sort of player in
ไม่ทันวะ
is reassuring because the rest of the team knows he can make his
อื้อหือวิตินยากูตัวมันเล็กนะ
Simply part of his package. When he really wants to, this fella scores.
โอ้โห วันทู ชิบหายแล้ว
To the cross.
เคลียร์ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะทุกคน
Half time.
อาจารย์รีบเป้าแท้
And for 45 minutes.
อาจารย์รีบเป้าเกิน โอ้โห
Pleased about with that first half display in terms of the score and overall approach.
แทง ไม่พ้น เบลได้โชว์ความสามารถเลย
Lead by 1-0 at
จินย่ารออยู่
It's been a good display from them so far.
สวย
A stable start to the
ขอซองเองอื้อหือแรงไปนิด
That is certainly not
มันยิงไกลดีนะ อย่าไปกักบอล คือต้องการเล่นอะถ้าเล่นกลัวๆนี่จบเลย นี่ไงเบลกู
It's Bale!
โอ้โหไม่เข้า
Full marks for that.
บิคเคอร์เลอร์ทำงาน
Looked like he tried.
Johnston.
จะไปไหนฮะ
Carter Vickers.
โอ้โหเราแพ้นี้เราแม่งบุกดีจัด บุกกันมาเป็นแพงๆเลย
Coming up to the hour mark, and it's still 1-0. Strokes it back.
โทนี่
Really got in his face there, and it was well played.
อุ๊ย พ้นเลย วันทู
And it's Messi.
ไปดิฮาคิมิ
Everything to subdue him here.
ไม่มีใครทำช่องให้กูเลยโอ้โห
Like this defence has learned from its errors now.
ยังไงอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่พ้น
And that has put a halt to
เพื่อนไม่ทำช่องเหรอวะเพื่อน อื้อหือไม่ทัน
Messi.
แทงที่เบลทำช่องแล้วอย่างนี้
The utilisation of space.
เมสซี่รออยู่เออฮาคิมิก็ว่า บิด โอ้โห
Ball has bounced
มุมไม่ดี
now.
อุ้ยทันด้วย
It's a sharp pass. Your impression so far, Jim?
สวยจินย่า
It's pretty clear. The message is to get the job
โอกาสกูมาแล้ว
the sooner the better.
อินอีก
Belts one.
โอ้โหซ้ำไม่ทัน แล้วมันหล่นมาถึงกับต้องเคลียร์ออกลั่งนะ
Well, and we have our
ลูกสูตร
first corner. Costa Curta plays it short.
ฮาคิมิกูโอ้โห ออกไปเอง
Oh, just lacked a decent finish.
Do I really need to tell you, Peter?
ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมเนี่ย
Better, especially
มีภารกิจอยู่ อุ้ยอะไรเนี่ย
Closing in on the last quarter of an hour. That has ended up in no man's land.
เอ็นดิกทำช่อง
Looking to set free a runner. Messi.
Can he get away here?
อุ๊ยโอ้โหวิตินยากูโดนเบียดกระเด็นเลย
Borussia Dortmund clearly have been instructed to kill this off.
สวยเบล
Offence is the best form of defence.
ม้วนไป เอนดิกโอ้โหประตูโกงกันเนี่ยเกิน ต้องโยนวะ
Punched away.
มีลุ้นมีลุ้นทางนี้
Chance to shoot now.
โอ้โหอาคิมี่กูจะปั้นเองซะแล้ว
Celtic have the chance to go the other way.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหโรดี้กู ตัดฟาวได้ไหม
The hit! And the ball's come
เคลียร์ก่อน กูจะโดนวะ กูจะโดนวะ
Oh, that's fabulous.
โอ้ยไมคอนมัน เฮ้ยเฮ้ย
Tries to
เคลียร์ก่อนดิ
In he goes
โอ้โหเชียร์แม่งจะโดนให้ได้เลย
Same again, same outcome.
เจอกูส่วนกลับทางเนี้ย
Really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
เฮ้ย ทันอยู่ ทันอยู่ เมสซี่ โอ้โห เบาไปหน่อย
And a terrific save.
โอ้โหแล้วจานเป้าเลยโหเบาไปนิดเมื่อกี้ ถ้าแรงอีกหน่อยนะ 2-0นะทุกคนบิดเคอร์เลอร์เมื่อกี้ไม่น่าพลาด โอ้โหแต่ก็พลาด ก็ไว้เจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ
There was a solid game plan in place for what was